สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวเยลินมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้ ยายลินอัน ไปซื้อดินปลูกพริกหัวตะมาบ้านค่ะ พี่น้องค่ะ พอดีอ่า แฟนน้องเล็กกับน้องเล็กเพิ่นพาไปซื้อเอารถไปใส่เอาเนาะค่ะเนาะก็เลยเอามาทิ้งไว้หน้าบ้านให้เดี๋ยวยายลินสิขนเข้าหลังบ้านละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะจังใดยายลินกะกราบขอบบุญขอบคุณหลายหลายถึงอ้ายน้องสุผู้สุคน ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ดี ผู้ที่มาติดตามเก่าอ่าอยู่นำยายลินเสมอมาก็ดีเนาะค่ะเนาะเชื่อว่าท่อนใดคำใดคลิปใดยายลินเว้าบ่ถูกบ่ต้องใส่คำเว้าบ่ถูกยายลินก็กราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามาเติมเต็มมาเติมพลังอ่าแล้วก็ส่งคอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจให้แก่บ้านน้อยยายลินเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็สิดูแลซึ่งกันและกันไปเทื่อว่าอ่าเยี่ยมยามถามข่าวทักทายซาแหน่ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะหาลางเทื่อยากงานยากการก็เวลาบ่ตรงกันเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ยายลินก็ <laughs> อันก็สิมานั่งแผ่แว่อยู่สวนหลังบ้านค่ะพี่น้องคะเตรียมดินค่ะพี่น้องคะอ่าซื้อดินมาไว้ถ้าปลูกผักค่ะ
You know, where they can have it all the family.
Have a good time.
So,
Have a.
yeah,
It's not a good time, but it's a, a, a celebration sort of thing.
yeah,
Yeah, I know. You, I know what you're saying.
yeah. I, I don't, I don't, I don't get all this. We was, um, you know, unbelievable. We put his hand in his pocket,
Yeah.
and then went round about the road, and I'm thinking, hello, Henry,
Oi, shut up.
you're going to get into trouble now, aren't you? You're supposed,
Uh, no, that's next door.
oh, you're supposed to be working.
I don't care.
No, I don't.
That's it.
No,
Sorry.
no, well, they, they go over, they bury the bit of it is
Yeah.
in Arlo. Um, and one's going in, some of the us are going into
Yeah.
the others are going down to the home. But my dad's up here.
Yeah.
In there.
That's what matters. That's it.
Yeah, yeah,
No wait.
yeah. I do something and then they go, oh, you just like your bloody dad.
Yeah, I'll do that. I'll say the same thing. No wait, you do what you do. So. All right, bud. Well, you take care.
Yeah, I'll keep you informed.
Yeah, you know what, I'm not moving. I'm gonna end up dying here probably. <laughs> Or at work.
Yeah, no, but I would go. Anyway, look after yourself.
Take care, buddy. Yeah?
And stay safe.
And you. Go more work. I was. I I do still fight.
ค่ะพี่น้องคะอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินได้อีหยังมาพี่น้องยายลินได้กินเฮาหน่อยมาเอาอันมาไว้ถ้าอันเอาต้นกล้าพริกที่อยู่ในบ้านออกมาข้างนอกค่ะพี่น้องคะเขาต้องการความอุ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อเขาสิได้ใหญ่ไวๆเพื่อเฮาสิได้ทันปลูกยายลินต้องเล็งเวลานิดนึงก่อนที่สิกลับเมืองไทยค่ะพี่น้องคะ กล่องนี่ก็สิประกอบเฮาเอามาประกอบเอาเองค่ะพี่น้องคะก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะค่ะกล่องนี่ก็ตีไปยี่สิบปอนด์ ก็แปดร้อยกว่าบาทอยู่ราวๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ส่วน อ่าเทิงดิน ดินอันนี้ก็เทิงดินเทิงอัน อันนี้ก็ รวมแล้วมื้อนี้หมดไปสี่สิบกว่าปอนด์ค่ะพี่น้องคะสี่สิบกว่าปอนด์ก็ เป็นเงินอยู่ดอก สองพัน บาทย้อนอยู่ดอกพี่น้องค่ะ ค่ะก็โชคดีที่อ่าน้องเล็กแล้วก็สามีของเขาขับรถพาไปเอาเนาะค่ะเนาะคันว่าซั้นยายรินก็สิได้นั่งรถเมล์ไปไปลงหม้อง อ่าศูนย์ center ขายดินขายต้นไม้ดอกไม้เนาะค่ะเนาะแล้วก็คันแม่น นั่นก็สิได้นั่งแท็กซี่มาบ้านก็สิเบิดหลายบาทค่ะพี่น้องค่ะพอดีน้องเล็กกับสามีเพิ่นก็ offer ให้ว่าคันเธอไปเอาแต่ขี้ดินฉันสิพาไปแล้วก็สิเอาเธอมาส่งบ้าน ทั้งสามีภรรยาเพิ่นน่ะน้องเล็กกับนายเอียนเพิ่นนั่นล่ะค่ะหิ้วมาซอยอุ้มมาซอยค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็ <laughs> ก็สิได้ ลงมือ อ่าเอาพริกเอาหยังออกมาข้างนอกเนาะค่ะเนาะค่ะ อ่าเพราะว่าการซื้อดินมาเตรียมไว้นี่ก็บ่ได้ว่าสิมีอยู่ตลอดไปเด้อพี่น้องยายรินก็สิกลับเมืองไทยอีกบ่โดนนี้เดี๋ยวยายรินก็สิบ่มีเวลาไปไปซื้อดินมาไว้ค่ะก็เลยต้องถือโอกาสไปในวันหยุดเนาะค่ะเนาะไปซื้อดินเรียบร้อยแล้วยายรินก็สิได้ออกไปเฮ็ดธุระปะปังค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้ยายรินมีนัด <laughs> ยายรินมีนัดค่ะมื้อนี้ยายรินมีนัดค่ะจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งมาให้กำลังใจบัดน้อยยายรินค่ะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจด้วยนะคะค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบาย